ใครกล้ามาสู้กับข้าสัก200-300 ครา ฟ้าครามสิ้นแล้ว
ชุดขาวข้ามแม่น้ำ
ดาบข้าซะ
ฟันแทงไม่เข้า
เต๋าพิศวง รับดาบข้าซะ
ใช้แผนบุกทะลวง
มนพกาละอายนาม
เตรียมตัวตายซะ
วิชาแพทย์ชิงหนัง
ลูกธนูไม่พลาดเป้า
คนกอบกู้โลก
ลูกธนูไม่พลาดเป้า
มังกรเล็กจู่โจม ดาบยักษ์ฟาดฟัน
อัญเชิญสายฟ้า
เทพเซียนย่าช่วยเหลือ
ดาบข้าซะ
ใช้แผนบุกทะลวง
พังบ้านล่มเมือง
หมอเทวดารักษา
ลูกธนูไม่พลาดเป้า
ชุดขาวข้ามแม่น้ำ
คนกอบกู้โลก
เตรียมตัวตายซะ
มังกรเล็กจู่โจม
เทพเซียนย่าช่วยเหลือ ใช้แผนพิชิตศัตรู
พังบ้านล่มเมือง
อัญเชิญสายฟ้า รับดาบข้าซะ เต๋าพิศวง
ใช้แผนพิชิตศัตรู ใช้แผนบุกทะลวง
มวลพกาละอายนาม
หมอเทวดารักษา
ยิงมือต้องหมื่น มาค่ายข้าศัตรู
หมื่นธนูพร้อมยิง
กระทิงพุ่งชน
มังกรเร้นจู่โจม ดาบยักษ์ฟาดฟัน
อัญเชิญสายฟ้า ฝ่าค่ายข้าศัตรู รับดาบข้าซะ
เก๋าพิศวง
ใช้แผนพิชิตศัตรู
กวนกระบี่รวมหนึ่ง
พังบ้านล่มเมือง
ทั้งหมดคือของข้า หมอเทวดารักษา
ฟ้าครามสิ้นแล้ว
คนกอบกู้โลก หงคู่ร้องผสาน
โจมตีทั้งกองทัพ
หนึ่งแผนสยบเลียวตัง
มังกรเร้นจู่โจม กวนกระบี่รวมหนึ่ง ดาบยักษ์ฟาดฟัน หงคู่ร้องผสาน
ฟ้าครามสิ้นแล้ว หัวหยงอยู่ที่นี่
ใช้แผนบุกทะลวง
มนทกาละอายนาง
วิชาแพทย์ชิงหนัง
อัญเชิญสายฟ้า พลังกล้าแกร่ง รับดาบข้าซะ
เทพขวางเทพต้องตาย
เพศเซียนยากช่วยเหลือ
ใช้แผนบุกทะลวง
เพศเซียนยากช่วยเหลือ
พังบ้านล่มเมือง
หมอเทวดารักษา การใหญ่เริ่มเห็นผล
คนกอบกู้โลก ชาพิษใต้ล่า
หญิงหยกทำลาย ปณิธานมุ่งมั่น
ดาบยักษ์ฟาดฟัน
ชาพิษใต้ล่า
ฟ้าครามสิ้นแล้ว
รับดาบข้าซะ หมีคลั่งป่าเถื่อน
เต๋าพิศวง
ใช้แผนบุกทะลวง
มนทกาละอายนาง
วิชาแพทย์ชิงหนัง
ปณิธานมุ่งมั่น
พลังกล้าแกร่ง
เทพขวางเทพต้องตาย
คนกอบกู้โลก
เพศเซียนยากช่วยเหลือ เด็กน้อยไร้เดียงสา
ชาพิษใต้ล่า ดาบยักษ์ฟาดฟัน หมีคลั่งป่าเถื่อน
ยอมหักไม่ยอมงอ
อัญเชิญสายฟ้า
หัวหยงอยู่ที่นี่
เต๋าพิศวง หมื่นไม่อาจต้าน
ใช้แผนบุกทะลวง
พังบ้านล่มเมือง
ชาพิษใต้ล่า
เต๋าพิศวง เด็กน้อยไร้เดียงสา
เทพขวางเทพต้องตาย
การใหญ่เริ่มเห็นผล ใช้แผนพิชิตศัตรู
พังบ้านล่มเมือง
ปณิธานมุ่งมั่น
ดาบยักษ์ฟาดฟัน
เพศเซียนยากช่วยเหลือ
เด็กน้อยไร้เดียงสา